เซอร์คือได้เอาดอกไม้มาไหว้บอสทำไมแดนเซอร์ได้เอาดอกไม้มาไหว้บอส
ก็เลยสิบ่จบจักเรื่องพี่น้องเอ้ย ว่าจะเว้าเรื่องแดนเซอร์เอาพวงมาลัยไปให้ เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็มีผู้ถามเลาเข้าไป แต่ว่าจับใจความได้ตอนสุดท้ายเลาเว้าเรื่อง
เซอร์คือได้เอาดอกไม้มาไหว้บอสทำไมแดนเซอร์ได้เอาดอกไม้มาไหว้บอส ตัดผมแล้วหล่อเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัดให้ดูเอาแบบหล่อๆพรุ่งนี้พูดตัดหล่อแต่ว่ามันลุคเซอร์ไง คือแบบลุคเซอร์หน่อยแบบเซอร์ผมยาวผมตกผมอะไรบ้างแบบยุคหนุ่มเก้าศูนย์บ้าง ให้เป็นนุ่มเป็นหยังตามจนเขาอยากเปลี่ยนเนี่ย ตะกี้นันตัดผมมันเถ่าตะกี้พยายามให้ตะกอนพยายามให้ทำตัวเองให้มันเท่าดิแต่ว่าอันนี้ไม่ไม่อยากเท่าอยากเป็นวัยรุ่นอยากเป็นแบบ บ่มีตัวตนอีหยังกับเจ้า กับความสัมพันธ์เนาๆปิดตายนะ ไม่ เดี๋ยวจะพูดไปทีละประเด็นประเด็นที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นสงสัยว่าทำไมเมื่อวานนี้โอ๊ยเสือกปุ่น อันนี้ผมหรือเสือกปุ่นเนี่ย เอฟ ซี ปัญหามาว่าเป็นอย่างเอ็นเอสเพื่อได้ว่า ดอกไม้มาขอโทษบอสสินะทำไมถึงเรื่องมาขอโทษบอสก็คือเรื่องมีอยู่ว่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนตอนนี้ผมมันเป็นยังไงอะ ผมมันอยู่ทรงไหนนี่อันนี้มาแต่งงานดิพี่น้อง วันนี้วิ่งสามงาน ออกบ้านแต่เก้าโมงเช้า ออกบ้านแต่เก้าโมงเช้า มันอยู่ครับเราบอกอะไร ออกบ้านแต่เก้าโมงเช้า แล้วก็ มาถึงพัทยาก่อน สองทุ่มกว่าสามทุ่ม อืมแล้วก็ตั้งสติแล้วก็มานั่งไลฟ์สดนี่แหละตั้งสติก่อนข่อยก็ได้ไปตั้งสติก่อนพี่น้อง เป็นสวนหน้าเด็กมากมาสั่นใช่ฮะ ทรงผมตอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนี่ยสั่น ผมมันสั้นน่ะหรอ สั้นเกินอย่างนั้นน่ะ เมื่อวานที่ที่ที่ทำไอ้ที่เป็นคลิปลงเพจไปเนาะพูดที่ไรเรื่องแน่ ว่าเขาป้าเขาดงไปว่าตรงทุกเรื่อง บอกใครบอกเจ้าของ ซีแกมเก่งค่ะออกงานเดี่ยวร้องเพลงใหม่ที่ไม่ได้ร้องประจำมาสั่นเลย คือตอนเนี้ยใครใครที่ออกงานเดี่ยวได้ผมดันออกงานเดี่ยวมาเลย อีหลียังมาอยู่ยังมาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จริงค่ะตามใจตัวเองบ้างเถอะค่ะ คอยจะตามใจเจ้าของแล้วทรงผมข่อยดิให้เขาเป็นวัยรุ่นแน่ ไอ้เราก็อยากเป็นวัยรุ่นเนาะเธอ ทำไมวันนี้เป็นดูสมๆนะเพิ่งเพิ่งตื่นนอนไหม เอาตรงๆไหมเพิ่งตื่นนอน เพิ่งตื่นนอนก็เลยบ่ได้หวีผมบ่ได้อย่างเลย บ่ได้ตบฮอตแป้ง ไม่ได้ตบแป้งไม่ได้ตบอะไรเลย สุสุสิได้บอกว่านี่บ่ได้บอกจักเทีย ผมยาวแต่งได้หลายทรงครับใช่ฮะ พี่แกมันเก่งแล้ว อุ๊ยแมวพิมพ์ไปนอนก่อนเดี๋ยวบอสบิ๊กสีดาว่าพิมพ์อะไรมั่วซั่ว บอสโนด เจ้าของพวกอีสานนครชินน่ะนะ สีบ้าบอกอีหยังนั่นนี่นู่นอีหยังสีบ้าไหนสดแข่งฉันมาเห็นหยังสีบ้าเบาอะไรนี่ไปหา พุ่นเปิดคลินิกพุ่น ไปหาเบิ้งเมื่อไหร่เมื่อไหร่ถ้าใครไปเบิ้งกัน รถสลอยเบิ้งจีข้านไปเบิ้งไว้มือไว้ เร็วๆ เออ บ่ได้เว้าดอก เอฟซีพากันไปเรื่องไม่เรื่อยๆเขาบ่ได้เว้าหยังจักหยัง โอ้ปวดหัว โอ้ ภาษาได้กินโอ้ ภาษาได้กินบ่บ่จบจักเรื่อง ไปหาไอ้ดมก่อน บ่บ่จบจักเรื่อง บุ้ยพอเราก็เอาบอกไว้ก่อน พกแว่นตาได้ซุมือเนี่ยซุมือเป็นพี่บ้าพกแว่นตาอัน เพิ่นซื้อของเขาวันเกิดก็เลยพกแว่นตาไปซุมองแล้วบัดนี้แว่นตาก็มีแต่กระเป๋าไว้อย่างพี่น้องคนจะเป็นลม อันนี้กระเป๋าแว่นตาแบบมีสายสะพายเนี่ย อันนี้คุณลูกแก้วซื้อให้กระเป๋าแว่นตาเอาอันนี้บอสดานิกแอมพูซื้อให้บัดนี้เอา ใครว่าโอ้ยเขาจะเป็นโรคประสาทก้อนบ่นี่ เขาคือพายกระเป๋าเขาคือถือแว่นตาอะไรอันแท้สนุก เถิงเสียนั่นอันนี้ ก็เลยเตรียมไปวัตถุยาง หายเรื่องของพ่อดอกวิ่นหัว ก็เลยบอกว่าจบจักเรียง พญานวลกับสิมาชวนคุยไข่คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ เจ้านี่ก็เลย นี่เด้อใส่รวดนี่น้ำหอมมาดามฟินนี่ใส่รวดเด้อนี่ใส่ดีให้กระดอก ต่อต่อ เดี๋ยว ตัวเปลี่ยนกันยังไงกัน ตัวแปลงอะไรกันเออเพิ่นเถอะมัน บ่ตก ตัวแป้งกลางไรเนี่ยเอาจบ อืม ได้บ่พี่น้อง หนามันมันมันผือตื่นนอนไหม อืมอืม อืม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  ดูดีขึ้นป่ะพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ยมันมัน มันอันไปงานมันละนามันแต่งหน้าทิมไปมันเป็นขึ้นยังเขามาไหม นี่นี่ป๊าดตัวเปลี่ยนจากผู้ไข้ตัวเดียวสู ผู้ใดสิมาเป็นอันผู้ใดสิมาเป็นเมียฉันอันดับแรกกัน อันดับแรกเด้อ ต้องเล่าให้ได้ว่าฉันแต่งหน้าแข่ง ใครจะเป็นแฟนพี่วังฟินแลนด์นะในอนาคตเด้อ ฉันบอกไว้ก่อนเด้อ บ่ยานมาพ่อน ตอนฮักกัน กับว่ากับว่าอยากดอกแต่งหน้าอะไรดีป่ะครับเพราะว่าเลิกกันแล้วกับว่าเลิกกันยังกูแต่งหน้า ตะกี้กับพระกูแต่งนะเมียเออบ่ ฉันบอกว่าผู้ใดจะเป็นแฟนฉันนี่คือ ฉันแต่งหน้านะคะ ฉันลงรองพื้นนะคะฉันแต่งฉันกันแดดฉันดูแลตัวเองนะคะอืมถ้ากุยฉันไม่อยู่ใกล้ฉันว่า ข่อยเป็นคนมาคนกุยคนบ่สะอาดนะพี่น้อง ซีซีก็ได้เท่านี่เว้ยข่อยอะไรเดี๋ยวข่อยต้องสีน้ำหอมนะพี่น้องข่อยนะ อันนี้อันนี้คือฟิวข่อย รสนิยมข่อยเป็นต้องต้องหอม แล้วอันนี้ในอนาคต ในอนาคตที่ชนที่จะเป็นแฟนข่อยนี่คือ กินข้าวต้องช้อนกลางกินข้าวเนี่ยก็คือต้องช้อนกลาง อย่างน้อยตามเป็นหลักเออถามมากมากกับมากกับถามมากมากกับเป็นยังกับหมดส่วนอายุส่วนแต่ว่าขันมีสติอยู่เดี๋ยวคือต้องช้อนกลางสเปคพยายามที่ไหนคือเป็นคนที่สะอาดดูดี หอมตลอดเวลา ถ้ากุยเนี่ยไปหักแตกรถ คิดได้เรียกกุยของเขาแล้วอะไรอยู่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา คอยให้เป็นคนแบบซุ่มมันอยู่แล้วคอยให้ ต้องสะอาดก็คอยจะยุ่งคอยได้พี่น้องเอ้ย เพราะแบบคนสะอาดแห้ง ขี้ฝุ่นนี่บอกโอ้ย ตัวเตียงคอยเสียตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ต้องเนื้อหอมต้องคือบ่จำเป็นต้องแบบว่าสวยงามก็ต้องต้องต้องหอมและดูและดูสะอาดและต้องสะอาดจริง เขาบอกขอเรื่องยังไงเนี่ย ไม่พูดเรื่องพูดเรื่อง แฟนในอนาคตที่จะเป็นแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้นะครับผมก็ต้องแบบว่า ดูดีอืม ดูดีคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสวยไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องอะไรไม่ต้องดีเรื่องประเสริฐศรีแต่ว่าให้เป็นดูดีดูดีระดับดูดีได้ไหม เราใครใครบอกว่าคนลำไร เป็นคนไม่ชอบคนล่ำไร เพราะว่าใครแบบ ไม่รู้อ่ะคือเราโตเราเราเราโตมาในสังคมที่เราโตเกินไปเนาะ เราจะไม่ล่ำไรมาลิจิลิกจกหลอก แฟนคนต่อไปต้องห้ามแบบว่า ห้ามจิลิกจกหลอก เราคอยเป็นคนที่ประมาณเรื่อง นั่นแหละ ห้ามเกิดคือถ้าเกิดขึ้นนิดหนึ่งก็นี้เลย คอยนี้อย่างเดียวคอยประมาณ พอคอยเกิดคอยเกิดบ้า พ่อแม่คอยเลิกกันกับพ่อแห้งเดี๋ยวคอยจะไม่ต้องเจอคอยเอา ขนาดพวกไอ้ทีมงานนี่บ่ พวกไอ้ทีมงานนี่พวกกัน ใกล้ชิดนี่ล่ะ มึงสิไปหา สี่เขาเขาไม่เมียแล้วไล่มึงหวานกูจะสวดมนต์ภาวนามึงตกนรกสิบศาสตร์เกิดพุ่น มึงหยุดทำนะไอ้พวกใกล้ชิดฉันนี่ล่ะมันมันก็สิลางเทียมันก็สิตามภาษาวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นก็สร้าง ห้ามเฮ็ดบ่มักสวดมนต์ด่ามันมาสามเทื่อเลย ภาวนาสวดภาวนาสูน บอกว่าคนเราข้างนี่แม่อัน เด็กหน่อยน้ำมันเฮ็ดงานกันนี่ล่ะอยู่น้ำบริษัทโตเกียวนี่ล่ะ เตือนว่าสตินะ คันสู้ไปเรียนสู้เรียนสารแล้วกูสิสวดมนต์ภาวนาพวกสูแปดเทื่อพุ่นกูไม่ได้สวดให้ดีนะกูบอกก่อนกูสวดภาวนาเพราะให้เทวดาลงมาเอามึงขึ้นไปเลยนะโอ๊ย เอาขึ้นไปยังเราสิเอาขึ้นไปยังลืม ฉันสวดฉันสวดภาวนาเลย ผมสวดภาวนาเลย อืม ผมด่าพร้อม บราตี้มึงไปเรียนสาวครับมึงไปเรียนหาเรียนสาวเด้อขันเขามึงเช็คก่อนเด้อขันเขามีผัวไป อืมขันเขามีผัวแล้วมึงอืมนะขันเขามีเมียแล้วมึงนะ กูจะ สวดมนต์ภาวนามึงนะ นาตีบราตีกูว่าสวรรค์นะบักบูบักเบี้ยมึงนั่นนะบ่ได้นะสูรู้ไม่รู้ก็ช่างตรวจสอบก่อน มึงรู้จักกูบ่กูมาจากกูมาจากไหนมึงรู้จักกูบ่เพราะเรามึงมีสติ ยากไปยากกูก็บ่เงินเด้อ ห้ามทำ อืม กินเหล้ากินยาเนี่ยก็บ่เป็นหยังกูบ่มาแต่ว่ามึงจะไปจังซั่น อันนี้เว้าโซเลกันแซวกันนะนะ เว้าแซวกันไปห้ามไว้เป็นเรื่องนะบอกนั่นได้มามึงนะมึงนะ มึงก็หูอยู่กูเป็นอะไรนะสินะ อันนี้กูบ่กูบ่ประสงค์พรกูพูดทุกอย่างโลดกูศูนย์นี่มึงเข้าใจบ่แล้วกู บอกกับผู้ใดบอกกับกำแพง บอกกับกำแพง เข้าใจบ่ อันนี้คือสอนมูไปแล้วสอนมูนะ ใครไปสอนสอนมูใครสอนตรงๆโลด อืม พูดตรงๆถ้าโกหกมันทำให้ไม่ไม่เลิศเดี๋ยวไปโกหก ไปหย่องมูกันเอ้ยทำดีทำดีเป็นเพื่อนกูมึงทำดีทำดีทำดี หยุด มันหย่องกันในทางที่บ่ดี ใครนี่แบบว่า คอยเห็นนี่นิดนึงเนี่ยคอยเห็นแล้วว่าอะไรแล้วนี่ อย่าทำ อืม อันนี้พูดถึงมูพูดถึงยังไงล่ะ งามใส่ชีวิตต้องกันเนี่ยล่ะ มันก็จะเลื่อนดิเห็นอะไรมันก็จะเลื่อน มันสะสม มันสะสมไปทำ อืม เฮ้ยพี่เราจะฟังเรื่องอย่างนี้ค่อยๆก็ป๊อปสุดโอ้เรื่องแดนเซอร์ โอ้ ขอป้าขอดูมาเพื่อนพี่แรกก็ได้ โอ้ยตอนซ้ำหัวแรกกันสิวะนี่ ไม่ผมเดินทางมาจากกรุงเทพช่วง เดินทางจากกรุงเทพมาประมาณตั้งแต่ ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมัน หกโมงเย็นเนาะ หกโมงกว่าๆมาถึงนี่ก็สองทุ่มมันเดินทางสองชั่วโมง เดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปอาบไปล้างหน้าไปนี่ละ ไป ขึ้นเวทีแล้ววันนี้วันนี้ไม่ขึ้นเวทีต่อครับ อยู่เป็นของหลุด คิว ซี บอซิกนิกแบบนี้แหละแฟนบอต้องมี บอบบี้ บอบอเรื่องแฟนขึ้นมาเนี่ยก็ก็ขนลุกยาบขึ้นแล้ว กลับมาเรื่องแรก มันมันพระ ดะตาดูซี่แกมหูฟังบอดบิ๊กท่าน อันนี้ตาไม่ดำเลยเพิ่นทาเพิ่นทาตา ตาไม่ดำ สรุปพ่อไก่มาจุ่มตีหันรอวันนี้จุ่มมาบอกให้ฟัง มาพูดให้ฟังเฉย มูเนี่ยมาบอกให้ฟังซื้อ จะเข้าเรื่องอยู่แล้วเชียวมาเรื่องนอกอีก ขนลุกทำไมครับปวดท้องเหรอครับท่าน บัดเนีย